โอเค
ไหนไหน
ต่อ
นี่ของสำคัญเอาของสำคัญก่อน
ต่อเลยจากเมื่อกี้นะเมื่อกี้ออกมาจากเซเว่นนะเมื่อกี้ซื้อของมาบอกเลยว่าวันนี้ผมมีของเด็ดนะครับวันนี้ถ้าไม่มีเจ้าตัวนี้โอ้โหรับรองน็อกแน่นอนน็อกแน่วันนี้บนเรือ
ไหนไหน
ต่อจากเมื่อกี้เลยนะเมื่อกี้ออกจากเซเว่นมาเราได้ของเด็ดมานะวันนี้นี่เลย มันคือ ยาแก้เมาเรือนะทุกคนนะ ถ้าเกิดไม่มีนี่มีโอกาสที่จะน็อกบนเรือได้นั่นแหละ ราคาถูกๆครับเซเว่นหาซื้อได้ง่ายๆ คือตรงนี้นะครับเป็น ท่าเรือนะคือเอ่อ เอ๊ะเดี๋ยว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  ตอนนี้เวลาห้าโมงวันนี้เราจะมารอเรือนะครับเป็นเรือนำเที่ยวนะครับ
รอเรือ รอเรืออะไร
รอเรือพายไป
พายไปไหน จะพายไปไหน
ได้โอเคเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเอาสาระก่อนนิดนึงนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะบอกกันว่าวันนี้เป็นเรือนำเที่ยวนะครับทุกคนนะเป็นเรือนำเที่ยวขนาดผมว่าใหญ่อยู่เหมือนกันผมนี่เป็นครั้งแรกนะที่มาลำนี้นะครับบริเวณด้านนี้นะเป็นท่าเรือของ เกาะเสม็ดนะครับโดยรวมนะหน้าด่านนะเรือสามารถที่จะเข้ามาเทียบบนเกาะตรงนี้นะครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะเว้ยคือเมื่อก่อนอ่ะมันมันจะ
เป็นไง
เออช่างมัน
ทั้งนั้นโอ้โหอะไรเออ อ่านั่นแหละวันนี้ ก็ วันนี้คือเราต้องรอเรือนะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกันเราต้องไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ตอนนี้ไม่เห็นหัวเรือเห็นมึงเห็นเรือแล้วยังบี
ยังไม่มา
ยังเลยใช่ไหม ยังไม่เห็นเรือเลย
ก็ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศท่าเรือนะ
อ่ามันเหมือนวันนี้คลื่นมันจะโตนะทุกคนเพราะว่าเราเมื่อกี้ผมมาจากฝั่งด้านนู้นนะครับฝั่งหน้าทรายแก้วนะ คลื่นแรงมากแล้วก็ผมว่าโค้งเข้าคงมันจะไม่ไปด้านนู้นนะเพราะมันไกลแล้วก็แรง น่าจะเป็นบริเวณด้านนี้นะครับที่จะออกทัวร์ ด้านนี้ อ่าด้านนู้นส่วนรายละเอียดนะวันนี้ที่ผมได้เอ่ออ่าน list มาคร่าวๆนะครับชื่อว่า เรืออะไรนะกูจำชื่อ ชื่อเรือชื่ออะไรนะ
โสธรเส้น
โสธรปรินเซสอ่าโสธรปรินเซสนะครับ รอบตารางเรือนะครับที่จำมาห้าโมงครึ่งนะครับแล้วก็ถึง สามทุ่มนะครับสามทุ่มแล้วก็จะกลับมานะครับที่ตาม list ของรายการนะเป็นเรือนำเที่ยวก็นี่เลยผมจะมารอเรือตรงนี้ตอนนี้ที่รู้ๆคือเรือมันยังไม่มา คือเราต้องรอเรืออีกสักพักนึงใช่ไหม
ก็รอเรือมันพายไปมันจะมาได้ไง
เรือพายไม่ต้องพายมาดิมันต้องขับมาดิ พายไปได้ไง ป่ะเดี๋ยววันนี้พามาดูเอ่อไกด์นำไกด์นำ เรือมาเร็วไหมวันนี้
ไม่น่าจะเร็วมันยังไม่เห็นเลยน่ะ
ไม่น่าจะเร็วเหรอ
หกโมงอ่ะ
โอ้รุ่นนี้นี่สะกิด <laughs> สะกิดไม่กระตุกเลย
อ่า หกโมงนี่นี่ถามจริง ไอของพี่เคยเคยมาครั้งแรกไหม
ใช่
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่แต่พี่เคยไปแต่เรือนู่นเรือพวกใหญ่ๆเรือพวกนู้น อันนู้นเรือใหญ่นู่นเขากลับสี่ทุ่มนู่น
กลับสี่ทุ่มเหรอ
เออแต่อันนี้เรือเล็กเขาไอเรือเรืออีกสีส้มของโสธรเขากลับแค่สามทุ่มไง
อ่ะ แล้วขึ้นแรงขนาดนี้เรามันจะออกได้หรือเปล่าเนี่ย
ออกได้หมด
ได้หมดเลยเหรอ
ได้
ได้สดทั้งหมดคืนเนี่ย
เอาถ้าถ้าเกิด ขึ้นโตเนี่ยทำไง
ก็โตขึ้นไง
โตขึ้น นี่เรือหรือกระดานโตขึ้นนะ
แต่เราไม่ใช่เรือแค่ลำแค่นั้นซะหน่อยเออน่ะถ้าลำแค่นั้นน่ะน่ากลัว
ทำแค่นอน
นั่นน่ะวิ่งไปเปียกทั้งตัวน่ะ
ใหญ่ไหมเรือเรือลำใหญ่ไหมเรือลำใหญ่ลำนี้เนี่ย
ใหญ่ใหญ่ดี
ใหญ่เหรอพอที่จะตืดๆได้ไหม
ได้
ไปถึงแบบขย่มเรือให้เรือล่มเลยได้ไหม
ไม่ล้ม
ไม่ล่มเหรอ
เออไม่มีล้ม
มีมีห้องน้ำไหม
มีต้องมีดิ
มีเหรอไม่ไม่ถ้าเกิดอยากได้ห้องนอนมีไหม
ได้นอนในนี่ไงนอนในห้องเครื่องอ่ะ
ก็ให้มัน นอนนอนกับพื้นอย่างเงี้ย
นอนในห้องเครื่อง
มาถูกลำไหมวะเนี่ย
ร้อน
มาโอเคต่อนะครับทุกคนนะตอนนี้ก็รอเรือนะครับตอนนี้
โดดได้ไหม
อุ้ยมีน้ำกินกูคิดว่า
คือออกออกเรือวันนี้เป็นยังไง
คิดว่าปกติกูไม่เคยเมาเรือไง
ไม่ไม่เคยเมาเรือ
เออ แต่นี่คิดว่าคงไม่รอดแล้วแหละเพื่อนจริง
อ่า เมาไหมวันนี้เมาแน่นอนไหม
ฮะ
ฮะ
เมาไหมวันนี้
กันถ้าข้างบนข้างบนเขามีนี่ใช่ไหม
มีหมึกกันตัวเนี่ย
ข้างบนเขาจะมีเขาจะมีบาร์ข้างบนเขาจะมีบาร์มีมีอาหารด้วยปะ
ใช่ มีบาร์มีอาหาร
มีอาหารด้วย
อ่า
วันนี้เรากินแค่อาหารพอบาร์เราไม่ต้องกินยังไงก็เมา
เมาเหรอ
ยังไงก็เมาไม่ต้องกิน ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเนาะใช่ไหม
ที่แบบว่า ขึ้นเรือตกหมึกทะเลเพราะว่า อี พี นี้เราแบบว่าคือเราคุยกันไว้หลายหลายครั้งแล้วไงถูกปะเราคุยกันไว้หลายครั้งแล้วว่าเออเราจะลงเรือ
อ่า รอมานานนะครับทุกคน เสียงอาจจะดังนิดนึงนะเพราะว่า คุณมานั่งโต๊ะอะไรตรงนี้เนี่ยใกล้เครื่องเรือมากๆเลยเนี่ย เสียงดังนะทุกคนอาจจะ เสียงนะมันอาจจะดังนิดนึงต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับวันนี้ คือเรานั่งเรือนะครับเรือมันจะวิ่ง รอบเกาะนะครับรอบเกาะเลยจะวิ่งประมาณเอ่อ ประมาณกูว่ามากกว่าเจ็ดกิโลอ่ะเพราะว่าเกาะมันก็ยากใหญ่กว่า
ประมาณสี่หมื่นกิโล
สี่หมื่นกิโลกลับแล้วกูว่ายเข้าเกาะดีกว่าไม่ไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวถ้าถึงจุดที่หมายนะทุกคนนะ อ่าเขาเรียกว่าหมายตกตกหมึกนะมันจะมีหมายอยู่อ่าเรือลำนี้เป็นเรือนำเที่ยวแล้วก็มีหมายตกเลยวันนี้ ว่าเครื่องอุปกรณ์อะไรเยอะมากเลยดูเต็มเลยไม่ใช่แค่แค่ ดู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 เนี่ย นี่เลยครับ อันนี้ อ่าสำหรับนักท่องเที่ยวโดยตรงเลยคือมาแล้วมีพร้อมแน่นอนนะวันนี้ แต่ว่าเราก็เอาเบ็ดมาด้วยเนาะใช่ไหม วันนี้ คือ ต้องบอกเลยว่ามันต่างจากตกที่ฝั่งยังไงวันนี้ ต้องบอกเลยว่า
ต่างต่างจากตกที่ฝั่งก็คือที่ฝั่งมึงยืนบนพื้นตกที่นี่มึงยืนบนเรือ
ไม่ใช่เราเพื่อนเอาสาระเลยดิ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะคือบอกเลยว่าอ่าตรงนี้นะมันจะต่างจากที่ฝั่งนะก็คือ เราจะมีเอ่อเขาจะมีไฟนะไฟเขียวล่อนะครับเป็นล่อ คือมึงตกยังไงก็ได้อะมันตกไปแล้วยังไงมันก็มานะคือมันจะมาวนที่ไฟอ่ะ อ่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่มานะครับ เราก็เคยมีประสบการณ์อยู่แต่ว่ากูไม่เคยเจอหมึกศอกว่ะจะได้หรือเปล่าไม่รู้หมึกไอ้นี่มันอยู่น้ำลึกซะด้วย
เฮ้ย
อะไรก็ไม่
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
มา
ถึงไม้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่า ติดตามอย่าพลาด ตอนนี้เราถึงหมายแล้ว
หมายแล้ว
เรือเริ่มที่จะเขาเรียกอะไรทอดสมอเออทอดสมอ
ทิ้งสมอแล้วก็เข้าหมาย
ทอดทอดสมอทอดสมอดูทิ้งสมอ
ทิ้งสมอแล้วเข้าหมายอะไรเอออันเดียวกันอ่า
เออ
อ่า
ทอดสมอนะอย่าทอดสะพานนะ
<laughs> โอเควันนี้ถึงที่หมายนะครับ
ใช่ครับผม
จุดหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ไป
ไป ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้ว ตอนนี้เราถึงไม้แล้ว ก็ต้องรอครับเพราะว่า ไม่รู้ว่า หมึกมันกลัวคนหรือเปล่า ไม่มาเลยเนี่ย
มันจะมากลัวได้ไงก็บอกอยู่ว่าเขาใช้ไฟเขียวล่อไง
สักพักนึงแหละสักพักนึงคงมา
เออ อ่า
เขียวออกไว้รอบปลา
ล่อปลาอ้าวแล้วหมึกก็ต้องมากินปลาดิ อ่า
นี่ไงลูกปลามาเต็ม
โอ้โห นี่ครับนี่ครับ
นี่นะฮะเราก็ต้องเราก็ต้องเจิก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 ไปเรื่อยๆฮะ ช่วงนี้
ไม่ต้องหมุนขึ้นมานะหมุนขึ้นมาประมาณศอกเดียว
คอยดูคอยดูคอยดู
เอาดิ
ก่อนทำอะไร
ฮะ
เมื่อก่อนทำอะไรกิน
อ้าว
อดแทบตาย
เอาดิ ลงลงตรงนี้แหละ แม่ น้ำต้องบอกเลยนะครับน้ำข้างล่างนี่ลึกมากๆเลย
ลงไปลงไปดูแล้วเหรอ
ไม่
อ้าวแล้วบอกว่าลึก
ไม่ลงลองหย่อนดูหย่อนสายลงดูฮะเออลึก นี่ไงนี่ต้องลงประมาณเนี้ย
เจิกเจิก
มา อันนี้มาตกหมึกไม่มาเจอหมึก
Two thousand years later.
คือ ไม่ต้องทำอะไรมากครับเจอเจอเจอได้ แล้วได้แล้ว
Seventy-five years later.
นี่นี่กล้องเก่าไว้มึงต้องเจออย่างเงี้ย
ฮะ
มึงต้องเจออย่างเงี้ย
เราดูตรงนี้ เพื่ออะไรตรงนี้
สงสัยกูเมาเรือว่านะ
อ่า
หมึกก็ไม่ได้
อ้าว
เออมึงต้องเจิกเวลาหมุนหมุนใช่ไหม
อ่า
คือแบบปกติเราจะตกแบบ เรื่อยๆเรื่อยๆใช่ปะ
อ่า
ถ้าอยู่บนเรือมันต้องเจิก
เจอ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 ไม่คนคนละเจอแล้วแบบ
เจิก
อันอันอันนี้เขาเรียกแบบค้างแล้วเนี่ย ค้างแล้ว ดีด้วยเนี่ย
อันนั้นมันจึ๊ก
นี่นะบรรยากาศนะบนเรือนะครับ เรือนะแบบนี้ถือว่าแบบ สุดๆกันครับวันนี้สุด
รอเรือนั้นหายากฮะ
ๆอืม
มอหมึกนั้นหายากต้องลำบากออกเรือมา
อ่า โอเคนะครับ เราเอ่อจะเห็นนะครับหลายๆคนนะครับข้างหน้าเรือแล้วไม่ใช่มีแค่เรานะครับที่มาตกครับมันมีเยอะมากส่วนมากก็มีนักท่องเที่ยวนะครับที่มาตก วันนี้เห็นแล้ว เขาได้ไปกี่ตัวแล้วไม่รู้เนี่ย สองตัวสามตัวบนเรือเหมือนมันมาไม่ค่อยถูกถูกจุดเท่าไหร่วะ มันก็ต้องรอไง
มึงเคยฟังเพลงของเปิ้ลปทุมราชเปล่า
เบิ้ลเบิ้ลปทุมราชเออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเบิ้ลนะ
ไอเฮ็ดทุกวิธีทาง
ไม่ใช่แล้วว่ามั่วเหรอไปไกลแล้วสรุปคือยังไงสรุปคือยังไงแห้ว
มึงฟังมึงดูปากกูนะ
อ่าอ่า
เงียบกิ๊บ
ว่าแล้วไง
เออ
ที่แรกคิดว่ามันจะหมูหมูหรือไงตกไอ้ หมึกเอ่อหมึกหลอด ผมว่ายากนะครับทุกคนนะ เป็นอะไรที่ยากมากๆเลยสำหรับการ ตกหมึกมันไม่เหมือนชายฝั่งครับช่วงนี้ อาจจะเป็นพวกเอ่อกระแสน้ำด้วยครับกระแสน้ำแรงแล้วก็
ถ้า ถ้าอยู่ชายฝั่งนะบอกจริงถ้าอยู่ชายฝั่งนะป่านเนี้ยโอ้เป็นโล
ลึก ยังไง เป็นโล
เดิน
เดินอ่ะเป็นโลอ่ะ
เดินโล อะไรก็พูดไปมั่วนะพูดไปไกลนะเนี่ยอ่า
เออ ไอตัวนี้เหรอ
อ่ากูอยากรู้ว่าตัวนี้มันคืออะไรวะมันมาเจอเนี่ยเพิ่งมาเจอเนี่ย
มันเป็นมันเป็นเหมือนทุ่นไอตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนตะกั่วเป็นเหมือนถ่วงน้ำหนักใช่ป่ะ
อ่า
พอพอเราเอาลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยแล้วเราเราเจิกอ่ะเราเจิกอ่ะ
เจอเจอ
เราเจิกเจิก <laughs> เจิก
เจอ เจอเจอเจอ จากที่มองนะกูว่าเหมือนมันออกแบบมาสำหรับอ่าน้ำลึก
ใช่
มันเหมาะสำหรับน้ำลึกคือมันไม่มีอะไรมันเป็นตะกั่วนะแบบนี้
ใช่
แล้วมันคือมันปล่อยจมแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วมันก็ดึงขึ้นแบบนี้
ใช่
ดึงขึ้น
แล้วเจิก
เจอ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 ไปไกลแล้ว เออแต่ว่าลอง test ดูนะวันนี้มึงเอาลงดิอันนี้เอาเอาลงไป test ดูดิ ลงมานานแค่ไหนแล้ว
พยายามต่อไปทาเคชิ
อ่ะมึงลงมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้ชั่วโมงแล้วมั้งเป็นชั่วโมงเอาเราเราออกมาเราออกมาก็หกโมงใช่ไหม
หกโมง
หกโมงกว่าจะถึงหมายก็ประมาณอาตีไปสักยี่สิบนาที
อ่า
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วอ่ะครึ่งครึ่งชั่วโมงอ่ะเดินทางทิ้งไปเลย
ทุ่มครึ่ง
ตอนเนี้ย กูตกอยู่ชั่วโมงหนึ่งอ่ะตอนเนี้ย ไม่มีเลยเลย
แอลเราตอนนี้ก็คือเงียบกริบเลยบอกเลยว่า
นี่มันน้ำทะเลหรือคลองหน้าบ้านวะเนี่ย
มันก็น่าใจ
ไม่ได้เลยเหรอพี่ โอ้เงียบกิ๊บแบบ
ได้ได้ได้ ไม่มีอะไรกินเลยยากมาก
ไม่ไม่มีใครได้สักคนเลยเหรอครับ เออไม่มีเลยครับ
ไม่มีเนี่ยบนขนาดบนเรือยังไม่มีใครได้นะ
ถือซะ
แต่ถ้างั้นเฮแล้วมีเฮแล้ว
ถือถือซะว่าเรามายืนตากลม
อ่า โอเควันนี้ขอสรุปกันเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้หลังจากนะครับ ที่เรานะครับมาตกหมึกนะครับโอ้โหใช้เวลาไปประมาณเกือบ สามชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะทุกคนนะ สรุปก็คือมันไม่ได้อะไรเลยครับตัวนี้ไม่มีอะไรกินสักอย่างเลยนะครับตัวนี้ โอ้โหแต่ก็พลาดน่าเสียดายมากๆเลยนะทุกคนนะก็จะเห็นในสคริปต์นะครับที่พวกเรานะครับก็เปลี่ยนจากการตกหมึกมาเป็นการตกปลานะครับ <laughs> ได้ปลา นิดหนึ่งนะครับวันนี้นิดนึงพอดีเลยก็ ต้องบอกกันเลยนะครับว่าการออก เรือแต่ละรอบนะครับที่เพื่อที่จะมาตกหมึกแบบนี้นะครับมันก็จะมีทั้งความเสี่ยงนะครับต้องคลื่นลมอากาศนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็เลยพลาดไปนิดนึงนะครับไม่ได้หมึกนะครับวันนี้มาผิดที่ผิดทางกันไปนิดนึงครับวันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่เราออกมานะวันนี้ถือว่าไม่เสียดายนะครับที่จริงแล้วครับเรือลำนี้นะครับก็เป็นเรือนำเที่ยวนะครับอาจจะไม่ใช่แบบเอ่อตกหมึกโดยตรงนะครับเป็นเรือนำเที่ยวบริการเอ่อเครื่องดื่มร้านอาหารข้างบนนะครับแล้วก็มีน้ำดื่มพวกเอ่อกาแฟกาแฟอะไรก็มีครบนะครับถ้าใครว่างนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเอ่อเที่ยวได้นะครับที่เกาะเสม็ดนะครับเป็นเรือนำเที่ยวเกาะเสม็ดลำนี้นะครับทุกคนนะก็หลังจากนี้นะครับเราพวกเรานะครับก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะครับทุกคนนะก็จะหวังว่าคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นคลิปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆก็แล้วกันไม่ซีเรียสครับถือว่าได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> โอเคถ้าหากคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตามผมไว้นะครับ อี พี นี้นะครับวันนี้ <laughs> นั่นแหละทุกคนนะโอเค เจอกัน อี พี หน้าโอเคสวัสดีทุกคนโอเคสวัสดีครับ